สวัสดีครับ สวัสดีวันวิสาขบูชาครับ วันนี้เราก็จะมีงาน เทเสานะครับ นี่เสารั้ว3 นิ้วคูณ2 เมตรครับ
ไม่ลองเลย
อากาศดีครับวันนี้ เดี๋ยวบ่ายเดี๋ยว ฟ้าครึ้ม
ไปเลยการเลย
วันนี้ดาราเราไม่ได้ใส่กางเกงเหลืองมานะครับ ไม่เท่าไหร่ครับ วันนี้ไม่ได้
ดารับกางเกงแดงนี่ดาย่นกางเกงแดง
มาแต่เช้าครับเหาะมาครับ เพื่อแต่งใบตัดหญ้าครับ
โอ้ยไม่เรียกเลย
มาแบบไม่ถามใครครับ
กินข้าวไฟพอหมด เราหัวหมูเป็นโลกย่วงเนี่ย
เล่าว่ามันจะเป็นหมด
เจ้าหัวหมูเป็นโลก
แต่หาย่างแสดงนี่ นี่เดี๋ยว
2 เมตร 50
นี่เสาหน้าห้ายาว2 เมตร 50นะครับ ลงไว้เถอะหลายคนแม่บัดมือนั้นตะพูมาตะพูไหนสี่คนก็ยังยุงยุงพวกไปว่ามาอยู่
ไปเล่ง ไปผู้แค้นไปจัน ไปแดงบักเต้าหยุด
ยุดเก่งเกิน
ยังว่าลูกอยู่ไหนวะอยู่ด้วยกันสามคนดาผู้เดียว
เอาไปแล้วไปเอาพวกของมัน
คนกับแฟนเขาว่าเก็บคนละ
นี่แหละย้ายด้าน่ะ
ในคำเก่าอยู่
เออ
เดี๋ยวบอกไปทางที่พ่อแม่ฟัง บอกไปพูดว่า ต้องไปรับหาตัวใหม่นะ
ภาคเขาเริ่มยุบมาแล้วเพราะว่าคน
ว่าถ้า
เว้นว่าเนี่ยเพราะว่าอย่างนอนเว้นมาเนี่ยพาไปลงยาวดูมันอย่าไป
ว่าจะฝากคือแม่หยุดอย่างเดียวเดี๋ยวฝนอยู่ไส
ที่การมาถึงนอนเว้น
เดี๋ยวไม่ต้องโง่ดีแต่เตรียมเงินไว้รอ2,000ยังจะได้อยู่แล้ว เบิ่งดินี่ไก่เห็นไม่นั่นเลยเถอะ
โอ้ยพอไปอยู่เกี่ยวกันแล้ว
เอาสิตุ่มๆอ่ะ
คนแต่ว่าทำขึ้นคนนั้น
เอาไปไหนแล้วอยู่หันตลอดว่าบ่ เงี้ยโมแมนของมัน โอ้โหโรงพยาบาล
สมัยมันอยู่ไม่ไป ไหนไปไปเย็น
ทรมานมาโดนเนี่ยเราไปสบายแล้ว
โอ้ทรมานครับอยู่หลายปีครับอยู่
เงินอยู่
แล้วพอเมื่อคนต้นความครับไม่
ที่เขาออกอย่างเงี้ยว่าย้ายมาจากจะไปหัดเดินกับไปทางเงี้ยไปหญิงเลย
นั่น
โอ้ย ไปกันที่อย่างเลย อย่าไปกลัวไปกินหรอก
เอาบ้านนี้เนี่ยกินบ้านนี้เนี่ย
มันก็ได้ใส่กางเกงขายาวหรอวะเนี่ย แต่เขาก็ว่าขอใส่กางเกงขายาวมาได้ก็ว่านั่น
ขาไม่ป้าวะ
ตัดออกว่า โอ้ยใส่หอยนาฬิกาหน่อยโล่เล็กย่างดี
เก็บฟิวข้าวไว้แล้วในงานในยึดมือกันว่า ย่างไก่กันยกข้าวมาก่อน เด็กซื้อเลย มันว่ากันว่าอะไรพาลูกมันออกมาอีกด้วยมันว่า ผมมาธรรมดามาเบิดครอบครัวด้วยมันว่า บุญมาฐานนี่อย่าง
นี่เป็นหน้า6นะครับ2 เมตร 50
มาว่าอยู่ใน ก็ถามอยู่เพื่อถามเขาถึงแกด้วย
ไปหาแง่ไว้ที แง่แลนเขาหู้อะไรข้าบ่วง
เออกูเห็น
เนี่ยมาจะมาย่าไปไหนก็เสียวันที่จังหวัดอะไรไปฝรั่ง
บ่ออกใครเด้มันจะเขาอะไรวนหลุดคนหลุดคุณอยู่
ขนาดเนี้ยยังเราได้ผมตัว
เดี๋ยวนี้เรียกเจ็ดแล้วเหลือ28 อัน
ว่ามันไปห่างหนูก็จะเห็นบ่วงเอาอันนี้เป็นแฟนเหนียว
เดาเอาแล้วนี่ดูได้เอามาหันแล้ว
สมว่าบ่วงไว้ย่นเสียนะแม่
ว่าได้ไฟย้อนแล้วได้บ่ครบกว่า
ว่ายล้อไปหาเอา
ย่ามาหนูไปหลายคนเลย
กล้วยแค่นี้ก็มาคุย สังเกตง่ายว่ามันใส่นี่มันน่ะใส่พวกไงบางไงเนี่ย เห็นเนี่ยให้กันเห็นเขาปลาเนี่ยให้กัน ผมไม่จะลองนี่นะ ได้บ่ครบว่ะนี่จับอยู่เลยว่ะ นั่งขวาอยู่
ใช้เบ็ดต่อในป้าเขาที่เบ็ดกบอ่ะ เข่งต้องเข่ง
เขาเน้นพ่วงตัวเสือกัน
รู้นะครับพนักงานขายของจะขึ้นมาครับ ที่ได้มองเลี้ยนเสดือดเสดือห้องดีดาตกใจตื่น ที่ได้
เรียกไหน
สอบธรรมศาสตร์ครับ
เฮ้ยสิว่าโอ้ยสิว่าหลายขวดโตอยู่ว่าหมดแล้ว ธรรมศาสตร์
ห้องกลางๆ
แม่นเจ้าห้องเจ้านั้น
ขอนแก่น
ผู้เด็ก นะกรุงเทพหมดแล้วครับ
ท่าพระจันทร์ธรรมศาสตร์นี่อยู่ละเอียดดิอยู่ข้างคลองนะมหาลัยธรรมศาสตร์นะ
ผู้ใดก็ถามเนาะเรียนไหนเรียนไหนตอบผู้ใดยักเทียเพิ่นก็ได้ประกาศอยู่กูเอออยู่
เดี๋ยวเบิ่งไอ้เจ้าของบ่เคยออกจากนอกบ้านนะเทียไปถามธรรมศาสตร์
ไปหาอาจารย์ว่า
การวัดที่
จังไดก็สิว่าพุ่นล่ะน้องใดอยู่ประท้วงอยู่พุ่นสิว่าเลยพุ่น
ยกมือ3 นิ้วอยู่พุ่นล่ะดิ
แล้วมันขึ้นก็ไก่ถอย ลบโตตาลบ
เราไปยกมือเขาอยู่พุ่นล่ะ
คนหลายไงนั่ง รักไปเก็บไปเลย นั่งไปกันวะ เอาต้องไรพ่อมาไปนั่ง เอาต้องไรกันไปนั่ง
ไปนั่งไงข้างหลังนั่งแล้วเนี่ย
แล้วนี่ไปนั่งอยู่นี่แหละ200ก็เอาเลย
เว้ยตรงนั้นมันยังไม่กินของ
มาจะมาไปยังเดียว200
ถ้ามาเดี๋ยวต้องมาเช่าไปได้200ไง
เอาที่ละ200อ่ะ
ไปเลยล่ะที่เลย
หยุดดีกว่า หยุดดีกว่า
หยุดอย่างนะ
หยุดมาใช้ลงอยู่ได้เงินอ่ะ
ผมว่ายืนตากแดดน้ำกันก็ดีเลย
ตากแดดน้ำกันนี่แหละ
เออ
ตามผมมาเพราะว่า
อ๋อเสานั่นมันมีตีเสาหัวน่ะมันมีเหล็กเดีย
โอ้ยเอาละ
ว่าน่ะ
เออ
มัดตรงแขนมาที่ ถามนั่นเดียว
อุ้ยมันจะาร้อยต้นนั่น
ไอ้อีก
ไอ้พุ่ม บ้านข้อ
เขาไม่กินอ่ะ
แม่นครับ แม่นครับ มันเขาไปได้อยู่บ่ตะยน มันเขาไปในหน้ามันได้อยู่บ่ ว่าแต่เพิ่นสร้างแล้วเนาะมันก็ดิเอาเสาว่ามีตีนที่เจ้าเขามีตีนมันบ่หนักว่าวะ